สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน 81Auto พิษณุโลกนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะอยู่กับรถ Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับปี 2021 ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง Yamaha เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมานั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Grand Filano ตัวนี้นะครับว่า เจ้า Grand Filano รุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วแบ่งเป็นกี่รุ่นนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับซึ่งเจ้า Grand Filano Hybrid ตัวนี้นะครับก็แบ่งเป็น 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็คือตัว Standard นะครับที่มีราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 58,600 บาทนะครับแล้วก็มีสีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับก็คือ สีเทา สีแดงนะครับสีฟ้าแล้วก็สีดำคันที่เราเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น ABS นะครับที่จะมีราคาเนี่ยขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่ 63,100 บาทนะครับตัวนี้จะมีสีให้เลือกนะครับในปีนี้อยู่ที่ 2 สีนะครับก็คือสีชมพูนะครับและสีน้ำตาลคันข้างหน้าเราตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีจุดแตกต่างกันนะครับเพียงแค่ 3 จุดเท่านั้นเองนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า2รุ่นนี้ ใน 3 จุดนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของที่สิ่งที่เขาให้มาเหมือนกันก่อนนะครับโดยตัวนี้เราจะเริ่มต้นจากเครื่องยนต์นะครับซึ่งเจ้า Grand Filano Hybrid รุ่นนี้นะครับจะให้เป็นตัวเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ Blue Core นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ทำงานผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์แบบน้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ช่วยในเรื่องตอนออกตัวให้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเนี่ยที่เงียบมากขึ้นนั่นเองนะครับแถมยังประหยัดน้ำมันนะครับมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ทาง Yamaha เนี่ย การันตีในเรื่องของความแรงและความประหยัดน้ำมันมานะครับสำหรับเครื่องยนต์ Blue Core นะครับแล้วก็ยังมีขนาดเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 125cc นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะ 1 สูบนะครับแบบ Single Overhead Camshaft ระบบจ่ายน้ำมันตัวนี้จะเป็นจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับแล้วก็มีระบบระบายความร้อนแบบอากาศนะ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันนะครับโดยมีอัตราการกินน้ำมันนะครับของ เจ้า Grand Filano Hybrid นะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องของตัวเรือนไมล์ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูเรือนไมล์กันแบบใกล้ๆนะครับซึ่งตัวเรือนไมล์ก็จะให้เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นจอสีนะครับแบบ TFT มองเห็นได้นะครับมองแม้จะเป็นอยู่ในกลางแจ้งนะครับตัวนี้ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็บอกข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับค่อนข้างละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ในเรื่องของตัวความเร็วนะครับแล้วก็จะมีตัว เวลานะครับระยะทางนะครับการเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับแล้วก็มีอัตราคงเหลือน้ำมันในถังนะครับหรือว่าจะเป็นตัว engine นะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับว่าถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาก็จะบอกแจ้งเตือนนะครับมีรวมในถึงตัวไฟสถานะการทำงานของตัว ABS นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับก็จะมีขึ้น แล้วก็มีตัวลูกกุญแจนะครับกรณีที่เราใช้รีโมทควบคุมการทำงานหรือว่ากุญแจสูญหายนะครับก็ให้สังเกตการใช้งานตัวนี้นะครับปุ่มเซตสำหรับตัวหน้าจอนะครับสามารถเซตตัวเวลานะครับหรือว่าจับทริประยะทางต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าจากการกดดูอัตราเฉลี่ยนะครับการใช้น้ำมันของเรานะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับที่บอก ครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ยังจะมาพร้อมกับตัว ประกับซ้ายมือทั้งสองข้างนะครับที่มีเหมือนกันนะครับก็ทางด้านขวานะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์นะครับเป็น Stop Start System นะครับก็เป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากเครื่องยนต์ดับเองอัตโนมัติเนี่ยเราก็สามารถบิดคันเร่งเพื่อขับขี่ออกตัวไปได้เลยนะครับไม่ต้องกดสตาร์ทใหม่นะครับหรือว่าถ้า ใครไม่ชินนะครับไม่ต้องการใช้โหมดนี้นะครับก็กดปิดขึ้นมานะครับดันมาที่ตัว off ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ปกตินะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงรถมันก็จะไม่ดับนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับก็คือเปิดเอาไว้นะครับมันจะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็เวลาสตาร์ทเอาขาตั้งขึ้นนะครับแล้วก็กำเบรกข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้วก็กดสตาร์ทไปได้เลย นะครับ ส่วนทางซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแตรรถนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดังชัดเจนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่ ตัวฝาถังน้ำมันนะครับตัวฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะให้อยู่ด้านหน้านะครับซึ่งสามารถเปิดตัวฝาถังน้ำมันนะครับได้จากที่ตัวสวิตช์กุญแจด้านข้าง2ปุ่มนี้ได้เลยนะครับซึ่งปุ่มนี้จะเป็นตัวเปิดใต้เบาะนะครับปุ่มบนจะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เวลาเราเปิดนะครับก็ให้เราบิดกุญแจมาที่ Open นะครับแล้วก็กดเปิดลงไปเลยนะครับฝาถังน้ำมันจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับซึ่งสามารถจุน้ำมันนะครับในรุ่นนี้ ก็อยู่ที่ 4.4 ลิตรด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับอัตราการกินน้ำมันแล้วเนี่ยถือว่าประหยัดมากๆนะครับเติมถังหนึ่งเนี่ยขี่ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เวลาเราปิดเราก็ปิดลงไปแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้กุญแจอะไรไขนะครับให้วุ่นวายนะครับแล้วก็สะดวกสบายเวลาเราเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องลงจากตัวรถนะครับ ด้านขวามือนะครับตัวนี้จะมีช่องเก็บของนะครับก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าจะเป็น กระเป๋าตังก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะสอดคล้องกับช่องด้านบนนะครับ ที่มีช่องเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เราสามารถซื้อตัวชาร์จต่อนะครับ เพื่อเอามาเสียบนะครับกับมือถือแล้วก็ใส่ไว้ด้านนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหูนะครับ เกาะเอาไว้สำหรับ ห้อยกระเป๋านะครับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ส่วนใต้เบาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวใต้เบาะกันก่อนนะครับ เวลาเราเปิดเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการเปิดใต้เบาะนะครับ นี่ครับ ใต้เบาะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะครับ1ใบนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของต่างๆเหลืออีกนะครับ แล้วก็ ช่วงตรงนี้นะครับสองฝั่งจะมีเป็นไฟนะครับแบบ LED สีขาวนะครับ ก็จะช่วยให้เรามองเห็นเวลากลางคืนหรือว่าที่ที่มีแสงน้อยนะครับ เวลาเราหาเอกสารหรือหาสิ่งของต่างๆนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับ ก็จะให้เป็นตัวเบาะนั่งแบบตอนเดียวมานะครับ ซึ่งจะ ให้แต่ละสีจะมีเบาะที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวสี นี้นะครับก็จะให้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ แบบหนังกลับนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว Standard รุ่นนี้นะครับ ก็จะให้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ปกตินะครับ ตัดขอบด้วยสีขาวนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือนอกจากตัวรูปทรงหน้าตาของตัวรถนะครับ ก็ยังมีเรื่องของตัวระบบไฟ นะครับ ซึ่งตัวระบบไฟนะครับ ก็ตัวนี้จะให้เป็นตัวไฟหน้านะครับ ที่เป็นไฟหน้าแบบ LED มานะครับ นี่ครับไฟหน้าก็จะให้เป็นไฟหน้า LED นะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟหรี่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ เพื่อให้เปิดตัวไฟให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะแนบอยู่ที่ตัวแฟริ่งนะครับ ทั้งสองข้างจะไม่ยื่นออกมาให้เกะกะนะครับ ตัวไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้นะครับ แบบฮาโลเจนนั่นเอง ก็มองเห็นนะครับชัดเจนทั้งสองข้างนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ส่วนตัวด้านหลังเนี่ย ตัวไฟท้ายนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เวลาเราโดนชนท้ายหรืออะไรเนี่ย ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่ถึงนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ ซึ่งวางตำแหน่งได้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับด้านหน้า ตัวนี้เป็นไฟเบรกนะครับ ส่วนเสียงของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็เวลาเราสตาร์ทนะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับมากๆนะครับ แล้วก็เสียงของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็เรามาพูดในเรื่องของสิ่งที่แตกต่างกันนะครับของทั้งสองรุ่นนี้นะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับที่ว่าแตกต่างกันนะครับก็อย่างแรกนะครับเริ่มต้นเลยนะครับที่ตัว คันสตาร์ทนะครับซึ่งตัวคันสตาร์ทนะครับตัวนี้จะไม่มีในตัวเวอร์ชัน ABS นั่นเองนะครับซึ่งจะไม่มีตัวคันสตาร์ทเท้าที่ปกตินะครับจะอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่นของตัว Standard นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเปรียบเทียบนะครับว่าตัว Standard เป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็ของตัว Standard นะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับก็จะอยู่ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับตัว ABS เนี่ยจะไม่มีนะครับจะออกโล่งไปเลยนะครับ ก็ไว้ช่วยในกรณีฉุกเฉินเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับก็สามารถสตาร์ทเท้าได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว กุญแจนะครับ ซึ่งตัวกุญแจนะครับถ้าเราดูจากของตัวกุญแจ Standard นะครับตัว Standard จะให้เป็นกุญแจลักษณะแบบนี้มานะครับก็ให้เป็น2ดอก นะครับก็จะเป็นกุญแจ มีปุ่มฟังก์ชันนะครับตัวนี้เป็นปกตินะครับซึ่งสามารถกดค้นหาตัวรถได้นะครับก็จะรถจะส่งเสียงสัญญาณออกมานะครับจะมีที่ว่ากดนะครับตัวเดียวแล้วก็อีกดอกหนึ่งจะเป็นแบบธรรมดา ส่วนของตัวกุญแจ keyless นะครับ ตัว keyless ตัวนี้นะครับก็จะให้เป็นกุญแจตามชื่อรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นกุญแจแบบกุญแจ keyless นะครับสังเกตจะไม่มีเป็นกุญแจให้เราเสียบอยู่ที่รูตัวนี้นะครับแล้วก็ควบคุมการทำงานนะครับด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับก็ สามารถใช้กดเพื่อ ล็อกตัวระบบของตัวรถนะครับหรือจะเป็นกดค้นหาตัวรถได้เหมือนกันนะครับซึ่งในกรณีที่กุญแจรีโมทตัวนี้หายนะครับก็สามารถใส่ตัวรหัสนะครับตัวนี้ลงเข้าไปที่ตัวรถเลยนะครับเพื่อเปิดใช้งานตัวรถได้ตามปกติเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถสั่งในเรื่องของตัวรีโมทนะครับเอาไว้ในสำหรับการจูนรถนะครับเพื่อแทนตัวดอกเดิมที่หายได้เช่นกันนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาการสั่งเนี่ยที่ไม่นานนะครับเราก็สามารถสั่งได้ที่ศูนย์ Yamaha นะครับทุกสาขาได้เลยนะครับซึ่งวิธีการใช้งานนะครับผมจะได้ทำคลิปสอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ ตัว นอกจากตัวรีโมทตัวกุญแจรีโมทแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวระบบเบรกนะครับที่ตามชื่อรุ่นเลยนะครับก็คือตัว ABS version นั่นเองนะครับครับก็สำหรับตัวนี้นะครับก็จะให้เป็นตัวเบรกหน้านะครับที่เป็นเบรกหน้าแบบ ABS นั่นเองนะครับช่วยให้ เวลาเราเบรกฉุกเฉินหรือเบรกแรงๆนะครับตัวเบรกจะตัว ตัวล้อจะไม่ล็อกนะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว standard นะครับ ตัวนี้จะให้เป็นตัว เบรกหน้าแบบดิสเบรกธรรมดามานะครับ ตัวนี้ ก็เวลาเราเบรกนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับอันตรายนิดนึงนะครับ เวลาเราเบรกแรงๆ หรือว่าถนนลื่นๆเนี่ยแล้วล้ออาจจะล็อกหรือล้อสไลด์เนี่ยก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนจุดต่างๆของตัวรถนะครับ นอกจาก 3 จุดที่ผมพูดถึงมานะครับ แล้วก็ จะมีแค่สีและราคานะครับที่ต่างกันอีกนะครับ ก็จะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถขับขี่นะครับสำหรับตัวรถนะครับ เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หรือว่าเป็นน้องๆนักศึกษาไว้ขับไปเรียนขับในมหาลัยได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่า ตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะ ให้สิ่งอำนวยความสะดวกมานะครับ ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้นักศึกษานะครับ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กต่างๆอะไรก็เก็บไว้ใต้เบาะได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook 81 Auto พิษณุโลกของเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น LINE แล้วก็เบอร์โทรของฝ่ายขายนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ